สวัสดีสมาชิกเพจสอนเทรด Forex ประจำวันที่ 30 เดือนมีนาคมปี 2563 ครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันต่อในเทคนิคที่ชื่อว่า Forex Technical Analysis โดยใช้การวิเคราะห์จาก Time Frame 3 Time Frame แล้วก็สัมพันธ์กับ Indicator แต่ละตัวนะครับ เรามาเริ่มกันก่อนที่ ทองคำใน Daily นะครับ Daily ก็คือแท่งละ 1 ชั่วโมงเนาะแท่งละ 1 ชั่วโมงบอกอะไรเราบ้างนะครับ ตอนนี้ 1 ชั่วโมงบอกว่าทองคำอยู่ในสภาวะของขาขึ้นนะครับ ทองคำอยู่ในสภาวะของขาขึ้น นี่นะครับ จะเห็นว่าตรงเนี้ย นะครับ เส้น EMA ตัดขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เทรดหน้า buy น่าจะได้เปรียบกว่าหน้า sell นะครับ แต่ทีนี้ลองมาดู Sto บอกว่าตอนนี้ ทำซูเปอร์ทิ้งไว้ การที่ Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้ก็หมายความว่าอาจจะเกิด higher high แต่ต้องลงมาพักตัวก่อน เห็นไหมครับ เส้นสีฟ้าตัวนี้หักลงมานิดหน่อย เพราะฉะนั้นอาจจะลงมาพักตัวก่อน ที่ 1610 1600 1590 ก็ว่าไปเนาะ อาจจะลงมาพักตัวเพื่อขึ้นต่อไปนะครับ แต่ในภาพรวมหน้า buy ก็ยังได้เปรียบกว่า ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ ADX ADX ตอนนี้สัญญาณยังไม่ชัดเจน เพราะว่าสัญญาณ 2 สัญญาณ ยังอยู่ใต้เส้น 25 ทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นไม่มีแรง สอดคล้องกับ MACD MACD ก็เพิ่งจะมาแตะแนวศูนย์ ยังไม่สร้างเหว ยังไม่สร้างภูเขานะครับ เพราะฉะนั้นสัญญาณ 2 สัญญาณนี้ของ D1 บอกไม่ได้ พอทีนี้สัญญาณของ D1 ก็ยังเป็นสัญญาณขาขึ้นบ้างและบอกไม่ได้บ้าง เราก็ต้องย้อนมาดูใน S4 S4 บอกอะไรเราบ้าง S4 ตอนนี้บอกว่า ทองคำมีโอกาส จะขึ้นต่อไป เพราะยังอยู่ในภาวะที่เป็นขาขึ้นนะครับ จากเส้น EMA สอดคล้องกับ Stochastic ดูตรงนี้นะครับ Sto ชี้ขึ้นหมายความว่าทองคำก็มีโอกาสจะขึ้นเหมือนกัน แต่ ADX ไม่บอกอะไรเรา ยังไม่มีแรงขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นภาวะ sideway อยู่บริเวณนี้ก่อนเนาะ เป็นภาวะ sideway อยู่บริเวณนี้ก่อน รอ Action Market สัก1 Action Market หรือว่าหลายๆ Action Market มากระทบในทิศทางเดียวกัน ก็จะทำให้ทองคำเคลื่อนที่ต่อไปได้นะครับ ต่อจากนั้นตอนนี้MACD เป็นภูเขาก็จริง แต่ว่ากำลังหักนะครับกำลังหักลงมา เป็นภูเขาที่กำลังย่อตัวลงมา เพราะฉะนั้นอาจจะนะครับทองคำอาจจะย่อตัวลงมาได้ ก็สอดคล้องกับ Time Frame D1 ใช่ไหมที่เราวิเคราะห์กันเมื่อกี้ว่าอาจจะย่อลงมาได้นิดหน่อยก่อนจะขึ้นต่อไปนะครับก็ต้องจับตาดูกันว่ามีอะไรมากระทบมัน ต่อจากนั้นเราจะไปดู H1 H1 ตอนนี้ EMA บอกไม่ได้ เส้น EMA บอกไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้สีฟ้ากับสีเทาเนี่ยมันแตะกันพอดีเลยเนาะมันแตะกันพอดีเลยแสดงว่าไงแสดงว่ามันกำลังจะเลือกทิศทางแต่ทิศทางที่มันจะเลือกไปในทิศทางไหน ก็ไม่รู้นะครับ ถ้ารู้ก็รวยไปแล้วนะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาวิเคราะห์กันต่อจาก Sto ตอนนี้ไม่แตะนะไม่แตะโซนซูเปอร์แต่มี และชี้ออกข้างด้วยแสดงว่าไงแสดงว่าตอนนี้ก็ H1 ก็ยังไม่บอกอะไรเราเนาะ H1 ไม่บอกอะไรเราเหมือนกัน ADX ก็ต่ำกว่า 25 ทั้งคู่เนาะ MACD ก็ไม่บอกอะไรสักอย่างเพราะฉะนั้น ใครจะเทรดใน time frame H1 ยากนะครับยากที่จะรู้ทิศทางมันต้องเดาว่าจะไปในทิศทางไหน เรารอดีกว่าเนาะรอตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงนะครับของประเทศไทยก็อีก 3-4 ชั่วโมงก่อนตลาดอเมริกาจะเปิดเพราะฉะนั้นถ้าตลาดอเมริกาเปิดแรงไหนที่มันสร้างขึ้นมาได้ก่อนไม่ว่าแรง sell หรือแรง buy เนาะก็จะสามารถ ไปในทิศทางนั้นได้นะครับ แต่ถามว่าเชียร์แรงไหนก็ถ้าดูจาก S4 แล้วก็ D1 มันก็ต้องเชียร์ในทิศทาง buy เพราะฉะนั้นวันนี้ทองคำเล่นหน้า buy น่าจะได้เปรียบกว่าเนาะ เล่นหน้า buy น่าจะได้เปรียบกว่าถามว่า buy เรา buy ตรงไหนถึงจะสวยนะครับเดี๋ยวลองให้สัก 2-3 ที่เนาะ buy ที่สวยก็คือบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้1620นะครับเดี๋ยวเอาสีเขียวไว้ให้ ประมาณ1620นะครับ1620เป็นแนวที่สวยอีกแนวหนึ่งก็คือใต้นี้นะครับตรงนี้เลยประมาณ1610อันนี้นะครับตามที่เราวิเคราะห์ไว้ก็1610กับ1620เนาะและอย่าลืมตั้ง stop loss ด้วย stop loss ก็เอาประมาณ1600ก็ได้นะครับ1600ก็ได้เพราะเป็นแนวนัยสำคัญตรงนั้นหรือใครจะเผื่อ spread เนาะเพราะว่าช่วงนี้ spread ทองมันถ่างมากนะครับจากปกติ50อ่ะกลายเป็น100 200 300หรือวันนั้นไปถึง 3,000 ได้นะเพราะฉะนั้นใครจะเทรดทองช่วงนี้ก็ต้องระวัง H1 ไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่า S4 กับ D1 พอเทรดได้แต่การเทรด S4 กับ D1 นะมันก็ต้องอาศัย Money Management ที่มันเยอะกว่า H1 จริงไหมครับเพราะฉะนั้นต้องระวังกันด้วยนะครับทองคำจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาว่ากันต่อเนาะวันนี้ก็ เพจสอนเทรด Forex ก็จะเชียร์หน้า buy ไว้นะครับเดี๋ยว พิมพ์ไว้ให้นะครับ เชียร์หน้า buy นะครับ buy ตรงไหนก็คือ buy ตรงข้างล่างก็คือ1620กับ1610นะครับประมาณนี้เนาะโอเคครับวันนี้ ก็เท่านี้นะครับ สำหรับที่ใครอยากติดตาม ข่าวสารของ การวิเคราะห์ทองคำในแต่ละวันนะครับก็สามารถติดตามได้ในแฟนเพจนะครับสอนเทรด Forex ใน Facebook นะครับ หรือว่ากด Subscribe ใน YouTube นะครับก็จะอัปเดตทุกวันประมาณ 5 โมงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ